อ
และตอนนี้
จ๋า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 
แฟนมารอละ
อา ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะ
ได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ
แฟนฉัน
ทำไมกล้าอ๋อ
เออเพราะว่าจาก
กล้าพูด
<laughs> จากที่เป็นภาพยนตร์แฟนฉันที่เราเรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับ
ค่ะ
ครับ
พวกเรา โอเย
เออ
โอเยโอเย
เออ
อ่า
ตอนนั้นพี่ดูแล้วพี่รู้สึกยังไง
โอ้สนุก
เนาะแล้วกับแก๊งเด็กๆ
มัน โอ้น่ารัก
อ่านะใช่ไหมคะ
อืมน่ารักใช
ครั้งนี้ครบรอบ
่
ยี่สิบ ปี ภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน
ครับ
กลับมาในรูปแบบของ musical นะคะ ส่วนตัวนุ้ยไปดูแล้ว นุ้ยจะบอกเลยว่า เฮ้ย นุ้ยก็เพิ่งเข้าใจแบบหัวใจของเรื่องนี้นะว่า
อ่า
อืม
มิตรภาพและความทรงจำเนี่ย เราควรจะเก็บไว้แต่สิ่งดีๆ
ค่ะ
ก็เราไปดูรอบเดียวกันที่เธอพาลูกไปอ่ะ
เออ
อ๋อ เออ ใช่ เราไปเจอกันที่โรง
อืม
พี่แจ็คอยากให้ดูและอยากให้ทุกๆท่านได้ดูวันนี้นะคะ
เออ ค่ะ
เราก็เลยพาสองนักแสดงนำนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาอยู่กับเราตรงนี้ เจี๊ยบเจี๊ยบขอต้อนรับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
น้องไอซ์และน้องไข่ตุ๋นค่ะ สวัสดีค่ะ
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 นี่ไอซ์พาริส
ฝาแฝดมาเลย เพราะคือคนเดียวกัน
จริงเจี๊ยบเจี๊ยบนี่พี่พูดไม่ผิดใช่ไหมเจี๊ยบตอนเด็กและเจี๊ยบตอนโต
เออ
ถูกต้องเลย
อ่
เจี๊ยบอ
ครับผมใช่เลยครับ
านะ
า
อืม
ตอนนี้ก็มาเล่นในรูปแบบของ musical
ค่ะ
ครับ
เล่นไป ยี่สิบ รอบแล้วถูกไหมจะเกือบ ยี่สิบรอบแล้วไหม
ยังครับผมตอนนี้จะตอนนี้สิบสามรอบครับผมใช่แต่ว่าถ้ามีทั้งหมด
อ๋อใกล้ๆแล้วอ่า
ยี่สิบ รอบครับ
อ่
ค่ะ
ก็
า
เกินครึ่งทางแล้วเนาะไอซ์เนาะ
เกินครึ่งทางแล้วก็ใกล้ใกล้ใกล้จะจบแล้วครับผมจริงๆอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สุดท้าย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็เริ่มเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันพุธไปจนถึงวันวันอาทิตย์ครับวันสุดท้าย
ที่เราจะได้ดู ค่ะ
เราจะต่ออีกสัก
ก็เลย
ค่ะ
ปีหนึ่งไหม
โอ้ย
ดีนะ
<laughs> เอาเอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
อ๋อลืมไปพี่ครับไข่ตุ๋นต้องไปเรียน
อ๋อ
<laughs> ไข่ตุ๋นหยุดหยุดมานานมากแล้วครับตอนนี้หยุดมาสองเดือนแล้วครับ
เออ ใช่ไหมถามถึงความแบบประทับใจหน่อยสิที่เราได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของแฟนฉัน
ใช่ครับ
The Musical ครั้งแรกที่ได้รับการติดต่อมารู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อสำหรับสำหรับผมนะคือคือคือผมอะมีแบบแอบได้ได้แบบไปเจอพี่บอยครับผมแล้วแบบตอนนั้น
อืม
ครับ
อ๋อ
นะผมอะเพิ่งเพิ่งกลับมาจากอเมริกาไปดูไปไปนิวยอร์กมาแล้วไปดูบรอดเวย์มาแล้วกำลัง
อ๋อ อินมาพอด
กำลังอินมาเลยครับผมก็เลยเหมือนมานั่งคุยกับพี่บอยแบบเนี้ยผมชอบมากแบบอยากลองดูสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ี
อืม
แล้วก็แล้วแบบหลังจากนั้นพี่บอยแบบไม่นานเลยครับผมหลังจากแบบนั้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ได้แบบที่ได้ไปเจอพี่บอยอะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบพี่บอยก็ติดต่อกลับมาเลยก็เลยเราก็เลยแบบอ้าวได้อยู่แล้วแล้วแบบพอ
เออ
พอเรารู้ว่าเป็นเรื่องแฟนฉันด้วยคือคือคือผมเหมือนก็มาจากนาดาวมาจากฝั่ง
อ่า
จี ดี เอช อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ผูกพันอยู่เดิม
ที่เราอยากจะถ่ายทอดในรูปแบบ musical อืม
ใช่ ใช่อยู่แล้วเราก็เลยแบบ โอ้โหดีดีใจมากเลยครับ
ตอบรับตอบปากรับคำไข่ตุ๋นล่ะครับลูก
ใช่ เนี่ย
ดีใจค่ะก็วันก็เขาติดต่อมาเราเราก็รับไปเพราะเราอยากลองเล่นละครเวทีดู
ครับ อือฮึ
อืม
อืม
ครับ
เราอะเป็นนักร้องอย่างเดียวร้องเพลงอย่างเดียว
อ่
ครับ
แล้วทีนี้เรามาแสดงละครด้วย
า
แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่
ครับ
ทำอ่าเป็นอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตเราเหมือนกันค่ะ
ค่ะที่อยากจะลองแล้วยากไหมครับ
ใช่ สำหรับผมก็ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่
นี
นี่ มัน่แบบ
นี
มันมัน born to
เพราะว่า
่
be อ่ะ
จริงนุ้ยพูดเลยเนาะพี่แต่ใครไปดูก็จะแบบ
เป็นธรรมชาติมาก
ไข่ตุ๋นเกิดมาเพื่อเป็นเจี๊ยบในแฟนฉัน เดอะมิวสิคัล
โอ้โฮ
จริงคือเขาเล่นได้เป็นแบบเป็นละครตัวละครเจี๊ยบได้ได้ดี
เป็นตัวเขาเลยเนาะ
กระโดดออกมาจากในละครเลยอ่ะในหนังเลยอ่ะ
เลย โอ้เพราะว่าเดิมเราร้องเพลงอย่างเดียวนะลูกแล้วเราต้องมาแสดงด้วยแล้วแสดงสดๆด้วยนะต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอะไรอย่างนี้เปล่า
ใช่ ก็มี มี มีอยู่บ้าง
อืมตรงไหนที่ประทับใจ
รู้สึก คือเหมือนกับว่าพอเราทำงานกับเพื่อนๆ
ครับ
อ่า เพื่อน ๆ ที่เรารู้จัก เงี้ย
อืม
ครับ
มันก็จะมีความช่วยเหลือกันและกัน มันอาจจะมีบางครั้งที่
อืม
อันนู้นอันนั้นผิดไปบ้าง มันก็จะมีการแบบ
อืม
เออ
ช่วยกัน
มันก็จะ
ช่วยช่วย
ช่วยกัน
ช่วย
กัน
ให้กลับเข้าเรื่องให้กลับเข้าเรื่อง
กันช่วยกันเฮ้ยไปเลยเออ ให้กลับเข้าเรื่อง ให้กลับมาอยู่ก่อน
เออ
มีการแบบมีการดันดันมีการสะกิดสะกิดกัน
อะไรอย่างงี้
เธอ
บ้าง
เออ
เฮ้ยกูพูดแล้ว
เฮ้ย
เออ
คิว
คิว
ใช่
ใครคิว
คิว
คิว
ใคร
คิวคิว
มีไหมมีหลงมีลืมมีอะไรอย่างงี้กันบ้างไหมคะ
มัน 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 มันก็มีบ้าง
ครับ
เออ
แบบอย่างมีวันนั้นสุขใจก็แบบ
เออ
เหมือนแบบเอาไมค์ไปปิดมือเพื่อนเขา
เออ
เหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจเลย
เอาไม้ไปปิดเอามือไปปิด
เอามือเอามือ
เอามือไปปิด
ไม้
ไปปิด
เอา
ไม้
ไมค์
ไม้ไปปิดมือ
อ๋อ ไม่ได้ตั้งใจ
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 ดันเอาไม้ไปเอามือไปปิดไม้เพื่อน
คือแบบมันเหมือนมันต้องจับหัวแล้วแบบไมค์มันอยู่
อ๋อ
แล้วทีนี้
ตรงนี้พอด
อ๋
แล้ว
อ่ะมันซ่อน
ีแล้วมัน
แล้วมัน
อยู่
ก็เลยปิด
ก็ดับ
อ
ไปเลยแล้วแล้ว
แล้วมันก็ดับแล้วแล้วมันเหมือนเป็นคิวส่งต่อเพื่อนคนต่อไป
อ๋อ
เออแล้วยังไง
เพื่อนเขาก็เลยแบบ
แล้วเพื่อนทำไงอ่ะ
สะกิด
ไปดิ ไปดิอา
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ ต่อได้อย่างสวยงาม
เออ
เออ
นี่คือเสน่ห์ของของความสดของละคร
เนียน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 
ใช่
เวทีแล้ว
เนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งพวกเราจะไม่รู้เลยนะ
ถูกแต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกัน
ใช
ใช่ครับ
ถูก่ไหมอารมณ์ความรู้สึกมวลรวมทุกอย่างแบบไม่เหมือนกันแล้วการตอบรับของคุณผู้ชมที่มาสู่เวทีที่เราอยู่บนเวทีก็ไม่เหมือนกันแต่ละรอบด้วยอืม
ไม่เหมือนกันเลย ใช่ครับ ก็ไม่เหมือนกันใช่ครับใช่
รอบนั้นเราดูจนตบมือจนมือหักแล้วอะ
ไอ จริง
ชอบทุกช็อตเลยอะ
กี้เสียงแหบเสียงแห้ง
เออ
กับไอซ์ล่ะครับละครเวทีเรื่องแรกเหมือนกัน
ครับ สนุกครับผมคือคือจริงๆมันมันเป็นสิ่งที่ผมแบบคือผมผมไปหลายๆที่อย่างเงี้ยแล้วแบบทุกทุกคนทุกคนจะจะชอบถามว่าแบบเนี่ยเราอยู่ในวงการมาเราทำมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่เรายังอยากทำอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมมันก็จะตอบตลอดว่าคือละครเวที
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนแบบมันมันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วเรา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 ชอบการแสดงเราชอบเต้นเราชอบร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าที่ที่ที่เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบการรวมทุกๆอย่างเข้ามาอยู่ในแบบที่เดียวกันแล้วมันจะแบบทำออกมาให้แบบดูยิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอเราได้เป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่นั้นมันก็รู้สึกแบบดีใจภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อืม ค่ะ อ
เรื่องหน้านี่ดิวกันแล้วยังครับ
ืม
ยังยังยังครับ
ยังยังยัง
ขอทีละเรื่องแล้วกันนะฮะ
แต่ติดใจแล้วใช่ไหมติดใจแล้วไหม
แต่ว่าติดติดใจแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแบบมันต้องทุ่มชีวิตเรามากๆเลยเหมือนกัน
เออ
อ่า
นะมันแบบต้องทุ่มทุกอย่างเพื่อเพื่อให้เรื่องเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ครับ
ฮะต้องเคลียร์ชีวิตดีๆ
ประทับใจมาก
ครับ
เนอะ
ส่วนหนึ่งที่พี่ได้ยินมาก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ไอซ์ พาริสเนี่ยนะคะรับเล่นละครเวทีเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ครับ
เพราะว่าอยากโดนพี่บอยถกลเกียรติดุ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก
เอาแล้วไม่เคยโดนพี่บอยเคยเคยโดนพี่บอยดุมาก่อนป้าถามจริงไอซ์
ไม่ใช่ ก่อนหน้านี้อะฮะไม่ไม่เคยจนจนมาเรื่องนี้แหละครับ
เออ จนเรื่องจนสมใจเลยนะ
อันนี้เออสา
ใช่
แล้วโดนดุจริงๆหรอ
แก่ใจยัง
โดนดูจริงๆ
จริงเห
ดูยัง
โดนโดน
รอ
ไงดูยังไง
โดนด้วยกันนี่แหละโดนทั้ง
ทั้งคู่เลย
เอ
คู่เลย
อ้าวเหรอ
แล้วอันไหนไข่
โดนโดนใน
อ
ตุ๋นช่วยฟ้อง
ซีนเดียวกันนะครับผม
เหรอคะ
อ๋ออยู่ในซีนนี้ซีนเดียวกัน
ใช
ใช่
่
ที่อยู่ด้วยกัน
ใช่มันเป็น
ใช่
อืม
มันเหมือนมันเป็นซีนที่แบบค่อนข้างยากมันต้องแบบร้องร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ต้องมีอารมณ์ไปด้วยแล้วก็ต้องมีความแบบประสานอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
เออซึ่งซึ่งซึ่งมันยากแล้วแล้วแล้วมันจะมีช่วงแรกๆตอนซ้อมเราเราแบบเราเราทำกันไม่ค่อยได้ฮะ
อืม
ครับ
ก็โดนไปเรียบร้อยหนึ่งดอกเต็ม
จริงเหรอ
แล้วไข่ตุ๋นเป็นไงล่ะ
สมใจเนาะ
ๆสมใจฮะสมใจ
พอโดนแล้วตกใจไหมคือไอ้อะไอ้อยากเจออยู่แล้วถูกไหม
ไม่คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากไม่ได้บอกว่าอยากอยากเข้ามาละครเวทีเพื่ออยากโดนพี่บอยดุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่แบบแค่แบบรู้สึกว่าพอคือคือผมมาเป็นคนโรคจิตมั้งแบบพอเราพอเราโตมากับพี่ยงอะ
อ่ะ ครับอ่า
คือคือเรา
อ้าวพี่ยงก็ดุเหรอ
โอ้ยพี่ยงโอ้โห
โอ้ยโหยเลยเหรอโหยเลยเหรอ
เออ
เออแค่นี้รู้เลยอ่ะ
ใช่คือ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 มันเลยเหมือนกลายเป็นว่าเราอาจจะมีความชินว่าแบบคนที่เขาคอมเมนต์หรือว่าคนที่เขาแบบดุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากทำให้เราดีขึ้นแล้วแบบ
เออ
เป็นคำสอน
เราจะได้พัฒนา
เออเป็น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 สิ่งที่มันจะทำให้เราพัฒนา
มากกว่า
ครับ
ขึ้นได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
ก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากอยากโดนครับผมเพราะว่าแบบ
อืม
ทุกคนทุกคนขู่มาตลอดตอนตอนตอนก่อนผมจะเข้ามาแบบ
อ่า
ฮะ
เนี่ยไม่กลัวหรอพี่บอยโอ้ยพี่บอยดุมากเลย
ไม่ขู่นะเขาพูดจริงนะ
ไม่จริงพี่บอยไม่ดุใครบอกพี่บอยดุ
แต่ว่าพอผมเข้ามาผมไม่โดนเลยผมผมผม
ครับ
เออ
ตอนช่วงแรกๆไม่ค่อยโดนเลยจนจนจนมาไอซินเนี่ยฮะ
เออ
เออ
เรียบร้อยผมก็เลยแบบอ่ะโอเคเราเราพอใจแล้ว
เออเราได้พัฒนาแล้วนะ
อ่าแต่
ใช่เรา
แต่ทีเนี้
นะไอ้นะ
ได้พัฒนาแล้ว
ยถ้าน้องไข่ตุ๋นนะเขาจะมีแม่จีนปกติแม่จีนก็จะมาแบบ มาเอ็นดูเนาะไม่มีใครมาดูหรอกแต่พอมาเจอแบบนี้เป็นไงบ้างอะครับ
มันก็
ได้รับคำสอนแบบตรงๆ
มันก็เหวอเหวอเหมือนกัน
จริงเหรอ
คือคือแบบเราเราเราโดนดุเขาเดินมาแล้วก็มองหน้ากัน
ให้กำลังใจทาง
แต่อย่างน้อยมี
แล้วก็แบบ
สายตาเหรอ
เพื่อน
ใช่
เอ็นดู
แบบ
แล้วแล้วพอ <laughs> แล้วพอหลังจากเสร็จฉากนั้นเดินออกมาถามพี่ไอสมใจพี่หรือยัง
ไปด้วยกันนะ
เออ
แต่หลังจากนั้นคือเล่นได้เลยถูกปะ
ดีขึ้นเลย
ใช
เห็น
ครับ
่
ปะล่ะ
ใช่
เออ
นี่คือจุดเด่นของพี่บอยถกลเกียรติในการที่แบบว่าคือแรงกระแทกแต่ตรงจุดและ
ใช่ ใช
อ่
ทำให้เรา
่
า
แก้ได้เลย
ใช
ใช่
อื
่
ดีมากชอบ
มดีจริงๆดีจริงๆก็เลยทำให้นี่ไงได้รับคำชมแบบล้นหลามเลยถูกไหมคะจากคุณผู้ชมคราวนี้ถามไข่ตุ๋นบ้างไข่ตุ๋นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทุ่มเทกับละครเวทีเรื่องนี้ย้ายบ้านมาเลยไหมลูกอยู่กรุงเทพเลยไหม
โห
โอ้
โอ้ไม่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 ขนาดนั้น
หืม เออ
เออ
อ่า
เดี๋ยวมีเรื่องที่สองรออยู่นะ
โอ้โห
<laughs> แต่ได้ข่าวว่าเราก็ต้องย้ายย้ายที่อยู่เลยถูกไหมครับ
ใช
ต้องปรับยังไง
่
อืม
บ้างครับ
ก็ช่วงนี้ก็มาเล่นละครเวทีแล้วเสร็จแล้วก็บินกลับไปเรียน
โอ
โอ
ต่อ
้
ใช่ที่เชียงใหม่
้ อือ
ค่ะ
แต่แต่ตอนนี้ก็คือยังยังอยู่ใกล้ๆโรงละคร
หือ
ยังอยู่ใกล้ๆโรงละครอยู่ครับ
โอ้โหเห็นไหม
ค่ะ แบ่งเวลายังไงล่ะลูกคราวนี้เพราะว่าเอาต้องทำงานละครเวทีนี่มันต้องทุ่มเทเนาะแล้วก็ต้องบินกลับไปเรียนอีกอะ
ทุ่มเทมาก
จริง
ตามทันไหม
คือผมสองเดือนเนี้ยผมอยู่แค่กรุงเทพอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แทบไม่ได้กลับไปเรียนเลยก็คือสองเดือนนั้นก็หยุดยาวไปเลย
ค่ะ อืม
เออ
แล้วพอหลังจากเรียนเล่นเล่นเสร็จแล้วก็ค่อยกลับไปเรียน
อ่
ครับ
ซึ่งน้องไข่ตุ๋นเองเนี่ยรับผิดชอบดีมากเรื่องการเรียนถูกไหมคะถึงขนาดโรงเรียนเขาแบบไว้ใจแล้วเอาไม่เป็นไรอยู่สองเดือนไปสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชม
า ค่ะ อืม
เขาเขาเป็นเด็กได้เกรดสี่มาตลอดอยู่แล้ว
ก่อน เนาะ
อ๋อเป็นเด็กหน้าห้องใช่ไหมเราอ่ะ
สุดๆ
หุยเด็กได้เกรดสองอย่างพี่ไม่กล้าพูดเลยเลย <laughs> นี่ไงครูก็เลยไว้ใจโรงเรียนไว้ใจว่าให้หยุด
เออ
ใช่ใช่
ได้เดี๋ยวกลับมาตามทันเพื่อนแน่นอนกับการเล่นแฟนฉัน เดอะมิวสิคัล เล่นเป็นคนคนเดียวกัน
ครับ
ชอบคำพูดของไข่ตุ๋นที่บอกว่าผมต้องเป็นลมหายใจเดียวกันกับพี่ไอให้ได้
อืม
คือยังไงอ่ะ
คือมัน <laughs> มันพูดยากเหมือนกันเนาะพี่
ใช่
เออ
คือมันมันมันเป็นตัวละครเดียวกันแต่
อืม
อืม
มันต่างวัยคือ
เออ
ครับ
เหมือนกับว่าเราไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนแล้วและ
ครับ
เออ
เนี่ยมันเป็นครั้งแรก
แล้วเราก็เป็นแฟนคลับพี่เขา
ใช่
บางทีเธอเองจะมันทำฉันบ่อยอย่างเงี้ย
<laughs> สรุปอันนี้แฟนคลับใครกันนะอันนี้แฟนคลับนี้หรือพี่แฟนคลับนี้
เออ
เออ ไม่เบา ไม่เบานะ
ไอ
เอ้อ
เด็กมันเอา
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เอออะไรยังไงอะไรยังไง
มันมันมันก็ต้องมีแบบสนิทกันมาก ๆ เพราะว่าเพื่อที่จะแบบเข้าเป็นตัวละครเดียวกันให้ได้
อืม
อืม
ใช่มันก็มีความยากตรงนี้
คือบุคลิกลักษณะการพูดทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวกันแต่แค่คนละวัยและตอนมาเจอกันตอนแรกเลยจูนกันยังไงอะคะ
ก็ก็ก็จริงๆคือคือตอนช่วงแรกๆก็คือมีมีอย่างเดียวคือพยายามแบบเหมือน ice break อะครับผมพยายามพยายามให้ให้แบบสนิทกันก่อนผมรู้สึกว่าสิ่งสิ่งสิ่งนั้นคือสิ่งแรกแล้วแล้วมันมันมันเหมือนมันหลังจากนั้นมันมันจะมีความ
เออ สนิท
blend in เข้าไป
อืม
กันเอง แต่ว่า
อืม
ผมอะผมอะจะจะพยายามตามจากน้อง เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ผมอะรู้สึกว่าผมชอบความธรรมชาติของเด็ก ๆ ที่
อืม
ทั้งทั้งหมดที่ที่เขาเล่นกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมผมก็เลยเหมือนพยายามจะแบบเกาะจากน้องแล้วแบบ
ครับ
develop ต่อจากตรงนั้นว่าแบบ
เออ
อย่างนี้
เขาเล่นอะไรกันเขาคุยอะไรกัน
เอออย่างนี้โตขึ้นมามันต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋ออ๋อคือเราอะไปดู character
ใช
ของไข่ตุ๋นถูกป่ะไอว่าเออ
่ ใช่ใช่ครับ
ถ้าถ้าเด็กๆเป็นไข่ตุ๋นแล้วอะถ้าเราต้องรับบทเป็นแบบเจี๊ยบตอนโตอะเราจะทำยังไงอ๋อ
ใช่เพราะว่าผมผมรู้สึกว่าผมอะไม่อยากไม่อยากไปเปลี่ยนอะไรน้องเขาผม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 ชอบความธรรมชาติของเด็กที่ที่ที่พอมันออกออกมาทีไรแบบ
เออ
คนดูก็จะมีแบบเสียงหัวเราะมีแบบมีการอมยิ้มมีการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งธรรมชาติตรงนั้นน่ะมันดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากไปแบบอะไรกับเขา
อืม ครับ
อ่าไม่อยากเปลี่ยนเขา
ใช่
แต่ว่าเราต้องแทรกซึมเข้าไปอยู่กับแก๊งเขา
ใช่พยายามพยายามจะ blend in กับเขาช่วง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 แรกๆเขาก็ไม่กล้าเล่นกับผมเท่าไหร่มันมันต้องมีซีนแบบมันแบบมาจับอะไรเงี้ยก็ไม่กล้าจับอะไรเงี้ยผมก็แบบแบบ
อ่าเรา
เกร็งเหรอ?
จับได้แบบพยายามให้แบบสนิทกัน
ไม่กล้าไม่กล้า
แล้ว
ทำไม
อยู่
ตอนเนี้ย
ทำไมครับ?
อะทำไมไม่กล้าจับพี่
เออทำไม
โอ้ย
เขาอะ
ไม่กล้า
เออ
ตอนนี้
ทำไมไม่กล้า
พี่พี่ไอซ์เขาดุเหรอครับ?
ตอนนี้
ทำไมไม่กล้าอ่ะทำไมไม่กล้า
เรามันเราไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนนะช่วงแรกๆมันก็ความเกรงใจ
อา
อ๋อ
ด้วยใช่
เออ
แล้วตอนนี้ล่ะลูก
โอ้โหย
ไม่
เห
โอ้
เหลือ
<laughs> ไหนยัง
ย
รอเหรอ
ไงไอ้
<laughs>
ยังไงโอ้โหยเนี่ย
เออ
คือแบบคือแบบ
ดื้อไหมจริงๆดื้อไหม
คือช่วงแรกๆอะผมอะผมอะก็ก็พยายามจะเหมือนแบบไปหยอกล้อไปแกล้งเขาเพื่อ
เออเออเออ
ครับ
เพื่อเพื่อให้เขาเหมือนแบบเออละลายมาบ้างหลังๆนี่คือผมไม่ต้องทำอะไรแล้วแบบมันเดินมาแกล้งผมเองเลย
ละลายละลายพฤติกรรม
ผมเริ่มแบบอืมเราแบบเราแบบต้องสู้บ้างแหละแล้วแบบเด็กมัน
<laughs> เออ
energy เยอะด้วยอะครับพี่พี่
ได้ข่าวว่าเราโดนลุมเหมือนกันเนาะ
เออ energy คือเหมือนแบบพอพอเวลาพักมันก็ไม่พักนะ
ใช่ไหม
เออ
ก็อยากจะเล่นต่อมันอยากจะแกล้งเราต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพี่ขอพี่ขอพักบ้างก็ได้
เนี่ย
บางทีเราก็โตแล้วเราก็เหนื่อยเหมือนกันอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออันนี้คือความสนุกเบื้องหลัง
ครับ
ส่วนความสนุกเบื้องหน้าคุณผู้ชมวันนี้
ครับ
มีโชว์จากสองหนุ่ม
อันนั้นแน
มาให้ได้ชม่กันแบบสดๆตรงนี้เลยค่ะในรอบวัน
เออ ครับ
ค่ะ
ทั้งสองคนจะมาโชว์เพลงชื่อว่าอะไรนะคะ
รักครั้งแรก
รักครั้งแร
อยากบอกเธอ
ก รักครั้งแรกเออน้องบอกว่าพี่อย่าร้องเลยค่ะ
ลำบากเขาเสียหมดเออ
เดี๋ยวให้ให้ให้น้องไอซ์กับน้องไข่ตุ๋นไปเตรียมตัวก่อนละกันนะคะไอซ์เชิญเลยค่ะ
ได้
ครับ
เดี๋ยวกลับมาพบโชว์ของเขาสดๆ ทั้งสองคนแน่นอน ตอนนี้เจี๊ยบจากแฟนฉัน The Musical พร้อมแล้วนะคะมาในเพลงรักครั้งแรกไปชมกันเลย
ครับ
แอบมองไปเจอฉับพลันนั้นเธอก็เมื่อมองสบสายตา เธอต้องอุราให้ฉันคิดรักเธอในแรกเราพบกัน
ใจตรงกับใจ สายตาจะบอก คิดยืนยันแอบรักเมื่อวันก่อน
เกิดเป็นความรัก ความรักเมื่อแรกเจอที่ใจละเมอที่ดังฟังตรึง ความรักมันเรียกร้องทุกเวลายังฝันถึงวันก่อน อยากบอกเธอรักครั้งแรก หวั่นใจเพียงใดไม่กล้าเผยคำพร่ำเอ่ยสุนทรวจีอาจอั้นเต็มที่จึงลองถามนิดว่าเธอรักใครหรือยัง
คำเดียวที่คอยหวังเธอจะบอก รักฉันกันต่างรักเมื่อวันก่อน
เกิดเป็นความรัก ความรักเมื่อแรกเจอที่ใจละเมอที่ยังฟังตรึง ความรักมันเรียกร้องทุกเวลายังฝันถึงวันก่อน อยากบอกเธอรักครั้งแรก อยากบอกเธอรักครั้งแรก
เสร็จยังคะ
ขอถ่ายต่อได้ไหม
เลยว่า
กำลังถ่ายอยู่เลยอ่ะ
นึกว่าจะมีไดอะล็อกอะไรอ่ะ
ก็ถ่ายต่อเนื่อง
อ๋อ
แฟนคลับละคร
ไม่นึกว่าแบบจะมีพูดบทแล้วฉันเกิดโพ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับหมดแล้ว
อ่ะกับความรู้สึกตอนนี้ที่เราได้เล่นละครเวทีมา ความประทับใจเป็นยังไงบ้างครับไข่ตุ๋น
ก็ดีใจดีใจมาก ๆ ครับ ก็รู้สึกดีใจเวลาเห็นคนดูเขา reaction กับเรา
ครับ
อะไรอย่างงี้รู้สึกแบบ
สดๆเลยเนาะ
ใช่ รู้สึกเรารู้สึกอยากเล่นให้เขาได้ดูแล้วก็มันเป็นความสุขที่พูดยากมากๆมันมันแบบมันทำให้เราแบบอยากเล่นอะและทำให้เราอยากอยากเล่นในทุก ๆ รอบ อยากทำให้เต็มที่ทุก ๆ รอบเลยค่ะ
อืมกับไอซ์อะครับ
ก็จริงๆก็ก็คล้ายๆกับไข่ตุ๋นครับผมแล้วก็นอกนอกจากนั้นที่รู้สึกแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจมากๆคือแบบมันมีการแบบเพิ่มรอบขึ้นมา เพราะว่าเหมือนแบบกระแสตอบรับที่ดีมากๆ แล้วก็
ครับ
จนถึงตอนนี้แบบเออมีหลาย ๆ คนเพื่อนๆ หรือญาติๆผมที่อยากจะมาดูแล้วพยายามจะจองบัตร ซึ่งมันก็ยากมากแล้วตอน
ยากมาก
อืม ใช
นี้แบบ
อ่า
่
ที่ก็เหลือน้อยมากแล้วแบบเต็มหมดเลย
ค่ะ
ผมก็เลยแบบ
ครับ
โอ้มันเป็นเรื่องแรกของเราแล้วแบบมันมันมันกระแสตอบรับดีขนาด
อืม
ครับ
นี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกแบบ
ครับ
ว้าวมากๆเพราะมันมันได้อะไรขนาดนี้อะครับผมใช่
นี่คือแบบสิ่งที่น้องๆคู่ควรแล้วจริงๆเนาะ
feel feel เออ
ใช่
feel เนี้ยเหมือนตอนไหนรู้ป่ะ
ตอนไหนฮะ
ตอนเปิดตัวพี่แอมมาแล้วก็เนี่ยสองคนนี้ก็อยู่
อ๋อพี่แอม
นี่เป็นพี่แอม
โอ้โห
รักไม่ใช่ <laughs> นี่ไงเ
ความอมตะความอมตะ
ได้ป่ะ
ออ
ได้ป่ะไข่ตุ๋นได้ป่ะบอกสิว่าเด็กเด็กกว่าครับแต่ร้องไม่เท่า
เออ
มามา
แต่ว่าละครเวทีเรื่องนี้เขาถือให้เป็นละครเวที feel good แห่งปี
ครับ
ครับ
เอ่อ feedback ไหนจากคุณผู้ชมที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยประทับใจจังเลยคำชมนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เอ่อมันจะมีรอบหนึ่งครับผมเป็นเหมือนรอบเอ่อการกุศลของทางโรงพยาบาลรามามั้งเท่า
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ผมจำได้ครับ
อืม
อืม
แล้วก็แล้วก็จะมีแบบเอ่อคนที่เหมือนพิการทางสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะจะจะมีเหมือนแบบเขาอ่ะเขาอะมานั่งดูแล้วก็จะมีคนที่เหมือนมามามาคอยพูดพูดแบบบอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วแล้วแบบเขาขึ้นมาถ่ายรูปกับเราด้วยตอนจบอะไร
ครับ อ่
ค่ะ
เงี้ยแล้วเขาแบบ
า
แล้วเขาเดินมาแบบขอจับมือกับพระเอกได้ไหมสนุกมากๆเลยแล้วผมแบบ
โอ
อ๋
้
โห
อ
มันแบบ
เขารับรู้ด้วยหัวใจ
แบบ
การแสดง
ใช่
เนาะเอ
ของเราเนาะ
แค่นี้แค่แค่แค่นี้คือเราก็ทำให้เขามีความสุขได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมตอนนั้น
อจริง ครับ
ค่ะ
ผมแบบน้ำตาคลอเลยอะผมแบบโอ้โห
ประทับใจ
ไม่ไหวใช่ครับผมใช่
อืมแล้วไข่ตุ๋นล่ะครับแม่จีนว่ายังไงแฟนคงแฟนคลับว่ายังไงครับ
<laughs> ก็ บางบางคนก็ซื้อบัตรซื้อบัตรมาดูแล้วก็บินมาบิน
โอ
บินมา
มาดู
้บินมาดู
เลย
บางคนก็ดูสองรอบ
เลยเนาะ
บางคนก็ดูรอบเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาเขาเขาจะให้ไข่ตุ๋นร้องเพลงจีนบ้างไหมอะบนเวทีอะ
อ่า ไม่น่าจะมีจังหวะอ๋อหรือว่าฮ่าฮ่า
โอ้โ
ฮ่า
พอได้อยู่เนาะ
เอา
ห
เป็นเสียงเรา
จริงๆจริงๆไข่ไข่ตุ๋นเป็นคนสอนนะครับ
เอาเหรอ
ฮะ
เพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆ
อ๋อเหรอ
ที่ที่ร้องอะไรนะ
โกจีจอยซาปู
กงโจกว้างเปาไข่ไข่ไข่ตุ๋นมันเป็นคนสอนนะฮะ
ไข่ตุ๋นเร็ว
ชอบจังเลยอ่ะ
ขอสดๆนิดนึง
斗志在新坡，高处未算高。命运在冷笑，
โอ้
暗示前无路。
โอ
เฮ้ย
้
เฮ้ยไม่เคยรู้เลยร้องแบบนี้เหรอ
เฮ้ย
哎呀，你真的好听啊！
เฮ้ย
เอามีพ่อจีนก็มาแล้วพ่อจีนก็มา
มีพ่อจีนพ่อจีนพ่อจีนมานะคะอ๋ออาสมแล้วที่เป็นละครเวที
ค่ะ
feel good จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบซื้อบัตรเลยใช่ไหมอย่างที่ไอซ์
ค่ะ
ใช่ครับผมใกล้
บอกว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้ว
อาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายแล้วครับผมก็จะเล่นพรุ่งนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ครับผมแล้วก็วันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีสองรอบแต่ว่าวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยจะมีแค่รอบตอนทุ่มครึ่งครับผม
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รีบไปจับจองที่นั่งกันนะครับผมรีบรีบไปซื้อบัตรกันที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมตอนนี้มันก็เหลือน้อยมากๆแล้วแล้วก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเราแล้วเหลือแค่เจ็ดรอบสุดท้ายนี้ครับผมก็
ใช
อืม่
อยากจะฝากไว้ด้วยกับแฟนฉัน The Musical ไปดูกันได้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผม
ค่
ค่
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้
ะ
ะ
วยครับ
เนาะและที่สำคัญอย่างที่ไอซ์บอกว่าเราสามารถเพิ่ม feel good เข้าไปได้อีกนอกจากว่าจะชมละครเวทีดีๆเพลงเพราะๆสนุกแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเราได้แล้วนะคะเรายังมีรอบการกุศลแฟนฉัน The เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือผู้พิการทางการมองเห็นมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในรอบวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ รอบบ่าย สองโมงนะคะ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นั่นเองค่ะ สามารถซื้อบัตรได้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางทุกสาขาเลยนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เคยประทับใจในฉบับภาพยนตร์เมื่อ
ม
ยี่สิบปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นุ้ยจะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแฟนฉัน The Musical เป็นอย่างมาก
เออ
เพราะทุกซีนทุกฉากที่สร้างความประทับใจให้กับคุณ จะอยู่บนเวทีสดๆ แล้วคุณเห็นได้ด้วยกายตาเนื้อของคุณเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ร้องไปด้วยกันเลย
ใช่
ใช่ครับ
ทั้งโรงละครเลย
อ๋อและอีกอันนึงเป็นละคร
โอ้เย
musical ที่เราร้องกับนักแสดงได้ด้วยนะอ่ะ
ใช
spoil ไว้แค่นี้
่
เออ
จะมีความแบบกึ่งกึ่งคอนเสิร์ตเล็กๆอ่
เล็กๆอ่าส
เออ
า
นุกสนานมากอ่ะไข่ตุ๋นเชียร์หน่อยครับ
ครับ
ซื้อที่ไหนนะบัตร
ครับก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะคะมาดู
นะคะสนุกแน่นอนเนาะ
แน่นอนค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปให้กำลังใจเจี๊ยบๆกันต่อได้
นะ
อ่
นะ
คะเอาวันนี้ขอบคุณไอซ์
า
พาริสและไข่ตุ๋นด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขัอบคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับ